โอ้ยดาชาดาแบ่ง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  ไม่แบ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแบ่งอ่ะถ้ามีก็จะแบ่ง แต่แบ่ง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 แต่ตอนนี้ไม่มีแบ่งไว้ถ้ามีเดี๋ยวจะเอามาแบ่ง แบ่งกี่ขีดหรือแบ่งกี่โลฮู้ฮู้ หรือกากขึ้นก่อนนะครับ เราต้องมีธรรมะในใจนะครับ อาจจะเป็นคนธรรมดา แต่จะมีธรรมะใดไม่มีธรรมะอะไรยิ่งใหญ่ อย่าลืมว่าธรรมะจะต้องธรรมะใช่อยู่นะครับ ใช่อยู่ ใช่อยู่ วู้ แบ่ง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 แต่ตอนนี้ไม่มีแบ่ง วู้